สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวช่องเลขเด็ดแม่ตูนทุกท่านนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ กดแวะดูนิดนึงนะคะ วันนี้แม่จะมาสอนสูตรวิ่งในสไตล์ของแม่นะคะ โดยทำย้อนหลังให้ดูนะคะ ว่าสูตรวิ่งบนที่เราได้แต่ละงวดที่ผ่านมาเนี่ย มันมาจากอะไรนะคะ ขออภัยที่หน้าจอ iPad คลักมากเลยนะคะทุกคน มาดูที่งวด 16 มีนาก่อนนะคะ งวด 16 มีนาเลขที่ออกก็คือ 873 อันนี้คือ 3 ตัวบนนะคะทุกคน 873 เราจะเอา หลัก 10 นะคะลงมาเป็น 7 แล้วเพิ่มอีก 1 นะคะ ก็คือบวก 1 ก็เป็น 8 แล้วก็ 9 เราก็จะได้เลขเด่นวิ่งบนของเราที่ 7 8 9 นะคะ ก็มาดูว่างวดวันที่ 1 เมษา ได้อะไร นี่เข้าหมดเลยนะคะ ทั้ง 9 ทั้ง 7 นะคะ ทีนี้มาดูว่างวด 1 เมษาไป 16 เมษาเหมือนเดิมค่ะ ดึงลงมาเป็น 0 บวกอีก 1 เป็น 1 1 บวกอีก 1 เป็น 2 เพราะฉะนั้น วิ่งบนเราจะเด่น 0 1 2 เลขที่ออกก็คือ 906 นะคะทุกคน 906 ก็คือเข้า 0 นะคะ ต่อมาเราจะมาคำนวณงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ จากงวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ เอาหลัก 10 ลงมาเหมือนเดิมก็คือ 0 บวกอีก 1 ขออภัย 0 บวกอีก 1 ได้ 1 นะคะ แล้วก็ 1 บวกอีก 1 เป็น 2 อันนี้ไม่เอานะทุกคน ก็จะได้วิ่ง บนที่ 0 1 และ 2 นะคะ ปรากฏว่างวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ เข้าทั้ง 0 และ 1 นะคะ อันนี้ก็ชนะเลิศนะคะ อันนี้เข้า 0 อันนี้เข้า 7 เข้า 8 นะคะ คำนวณเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะทุกคน ทีนี้มาดูงวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ 3 ตัวท้ายออก 019 เราก็จะมาคำนวณลักษณะเดียวกันนะคะทุกคน ว่างวดวันที่ 16 พฤษภาคมเนี่ย ได้เด่นบนเลขอะไรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดึง 1 ลงมา แล้วบวกอีก 1 แต้มนะคะ เป็นอะไรคะทุกคน เป็น 2 แล้วก็เป็น 3 นะคะ สำหรับเลขวิ่งบนของแม่ถึงได้ 1 2 และ 3 นะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยได้หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรวิ่งของแม่นะคะ ยังไงก็ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาติดตามช่องเลขเด็ดแม่ตูนนะคะ มีเลขเด็ดเลขดัง เลขดีๆ แม่จะนำมาแชร์และแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย